มาเที่ยวเมืองลาว
เสียงแคนแดนสวรรค์ ประสานเสียงใจ
พามาเที่ยวพระธาตุอิฮังค่ะงามนะคะทุกคน
ของกันปกปักบ้านสอง
อันนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะ ในเมืองลาวเด้อค่ะมาบุญพระธาตุอิฮังค่ะพาพี่น้องมาเลาะค่ะ
หัวใจ สำนึกในสายใยของเผ่า ร่วมสร้างสรรค์
มีจะมีอาหารขายคือบ้านเรานั่นแหละ
ให้แผ่วพราวสมสวรรค์เมือง ให้แผ่วพราวสมสวรรค์เมือง
บรรยากาศกับพี่น้อง
เสียงแคนแดนสวรรค์
ตอนนี้ก็เจอน้องๆสาวลาวเนาะอ่ายิ้มดูยิ้มดูล่ะยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มงามๆยิ้มงามๆโอ้มีแต่ผู้เป็นตาแพงเนี่ยนะ พามาเที่ยวพระธาตุอิฮังเด้อทุกคนนะคะบรรยากาศดีมากค่ะ เป็นงานบุญของเพื่อนนะคะกำลังจะพามาเที่ยวพระธาตุอิฮังค่ะ ร้านค้าหลายๆเนาะ ร้านค้าหลายๆมีปั้นข้าวจี่คือกันค่ะพี่น้องนะคะมีปั้นข้าวจี่นะคะอร่อยอร่อย แต่แถบนี้จะเป็นอ่า เป็นธูปเทียนนะคะเป็นธูปเป็นเทียนนะคะตรงนี้นะคะ จะมีธูปเทียน ธูปเทียนไหว้พระธาตุ ขายจากบ้านแค่นี้นะ โอ้นึกว่านึกว่าสิบบาทสามบาทดิ <laughs> อ่านะคะนี่คือดอกไม้ดอกไม้เนาะนะคะพี่น้องทาง พระธาตุอิฮังเพื่อกเตรียมดอกไม้ไว้ทานะคะพี่น้อง งามงาม ได้ทุกรูปแบบนะคะ ได้ทุกรูปแบบนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศรอบด้านนอกของทางเฮาประตู เที่ยวงานพระธาตุอิฮังค่ะทุกคนนะคะ บรรยากาศดีมาก
กุศลให้พ่อแม่ออก
จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ โอ้สาวสาวสวย พี่น้องไทยลาวนี่คือบรรยากาศ
เอากาอธิษฐานเอาเลย มันจะได้บุญได้กุศล นี่แหละเพิ่นว่า บุญคือหยังไม่ออก
สวยงามค่ะทุกคน
บุญนี่ก็คือความดี